สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงวันนี้ คุณตาก็พามาชม ต้นกวักโพธิ์ทองเนาะท่านผู้ชมเนาะ ต้นกวักนี่จะมีอยู่สองชนิด กวักโพธิ์เงิน และกวักโพธิ์ทองเห็นไหมนี่ กวักโพธิ์ทองจะออกเป็นสีทองทองนี่เป็นสีทองจักน้อยสีทองแดงว่าง่ายๆไปนี่สีทองกวักโพธิ์ทอง สวยเป็นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทย ฟังแต่ชื่อต้นกวักโพธิ์ทอง ต้นกวักโพใบโพ เป็นมงคล แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าต้นโพเขาห้ามปลูกในบ้านมันว่าอันนี้ข้อเท็จจริงอย่างไรไม่รู้ เพราะว่าต้นโพเนี่ยมันเป็นต้นใหญ่กิ่งก้านสาขา เดี๋ยวไอ้รากของเขาเนี่ยจะไปมุดลงไปใต้ดินแล้วก็ไปเปิดมุดลงไปก็ไปทำลายกำแพงบ้านเนาะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เขาโบราณเพิ่นว่าห้ามปลูกเพิ่นว่าบ่แม่นไม้มงคลเพิ่นว่าไม่ใช่ไม้มงคลต้องปลูกในวัด แม่นอยู่ไม้มงคลแต่ต้องปลูกในวัดอันนั้นต้นโพต้นโพต้นไฮนะ หรือต้นงิ้วหนามอย่างนี้เป็นต้น แต่ต้นกวักอันนี้ต้นกวักโพเงินโพทองอันนี้เป็นต้นไม้มงคลโดยชื่อเห็นไหมนี่หลายคนปลูกไว้ประดับในกระถาง สวยงามนักแล นอกจากจะเป็นไม้มงคลโดยชื่อแล้ว ต้นกวักโพทอง ยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงาม หลายคนเอามาปลูกไว้ในกระถางงามๆนะ เป็นตะแพง พอได้เว้าได้จ๋าเวลามีเพื่อนๆมาแวะเวียนมาเยี่ยมมาเยือน อันนี้ต้นอะไรหรือท่านว่าซั่นนี่คือต้นกวักโพธิ์ทองป่ะเว้าแบบภาคภูมิใจ ที่เจ้าของมีต้นป้าต้นนี้หายากนักนะเพิ่นว่าน้อยคนนักที่จะรู้จัก แล้วก็มีมาปลูกนะนอกจากคนที่จะรู้เท่านั้นนะเป็นไม้มงคลที่สวยงาม ประการต่อมาต้นกวักโพธิ์ทองนี้ยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้คุณครูบางท่านหรือหลายๆท่าน เอาต้นกวักโพธิ์ทองอันนี้เข้ามาบูรณาการกับการเรียนการสอนในห้องเรียนนะ ให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี หรือในระดับมหาลัยนะ ต้องพูดถึงการสืบค้นข้อมูล การศึกษาค้นคว้า การรวบรวมข้อมูลว่าแท้จริงแล้ว ต้นกวักโพธิ์ทองต้นนี้นะมีประวัติความเป็นมาอย่างไร เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนกันแน่ใครที่เอาเข้ามา เนาะถ้าเป็นต้นไม้ต่างประเทศ มีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรไหน ทีนี้เมื่อรวบรวมข้อมูลแล้วเอามา present หน้าห้องใครที่ได้ข้อมูลละเอียดที่สุด ก็จะได้คะแนนเยอะนะได้คะแนนมากแล้วก็ โหลดลงในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ใน YouTube ใน Facebook ถ้ามีคนทักแชทเข้ามาอยากได้เอาไปปลูกพวกเธอก็ขายเลย เพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกชนิดหนึ่งนะ ใครที่ปลูกไว้เยอะๆนะโพสต์ลงขายในอินเทอร์เน็ตก็สามารถมีรายได้นะมีรายได้ และต่อมายังเป็นต้นไม้ แห่งการ ขอบคุณ หลายๆคนบอกว่า เวลาไปเยี่ยมคุณตาคุณยายและก็บอกว่าวันนี้ พวกหลานๆมีต้นโพทะเลต้นกวัก ต้นไม่ใช่โพทะเล ต้นกวักโพทอง โพทะเลกันต่างหาก <laughs> ต้นกวักโพทองมาฝากคุณยาย เป็นต้นไม้มงคล คุณยายเราก็ หูเรายิ้มเลย ขอบคุณมากนะจ๊ะ ขอให้พวกเธออยู่ดีมีแห้งเพิ่นว่า ขอบน้ำใจมากๆจริงๆแล้วพวกเธอมาเยี่ยมยายเฉยๆก็ได้ไม่ต้องมีต้นกวักโพธิ์ทองติดไม้ติดมือมาหรอก มันเปลืองงบ ของพวกเธอเปล่าๆนะแค่พวกเธอมาเยี่ยมยายเฉยๆก็ดีใจแล้ว แต่กวักโพธิ์ทอง ก็เป็นต้นไม้มงคล ที่มีความสวยสดงดงาม ดูที่ไรก็รู้สึกสดชื่น เอาละขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอามาฝากนะ ยายจะรับไว้ก็แล้วกัน เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจที่พวกเธอซื้อมา เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ ต้นกวักโพธิ์ทอง ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้ประดับสวยงาม ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณ และสร้างมิตรภาพครับ ท่านผู้ชม